สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมี่คำคุณและเพลิน Official ค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมื่อนี้กับเขาสู่หมู่ที่เก่าแล้วค่ะพี่น้องที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าได้ทำการสอบนะคะ แต่ว่าหลังหลังจากนี้ครู่บอกว่าสิซ้อมแบบหนักแบบจัดเต็มนะคะซ้อมแบบแน่นอัดแน่นมากนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ ตอนนี้น้องๆกับคำมาคอมเมนต์ในการซ้อมนะคะเห็นแต่เป็นแก๊งปลาซิว <laughs> ซ้อมดีดีพี่น้องยุดประยอนแก๊งนี้นะคะเขาเอาให้เป๊ะให้ได้เด็กๆเนาะพี่น้องคะก็มีคนก็มีความตั้งใจมีความอีหยังของเพิ่นนะคะเดี๋ยวจะพาไปสอดส่องเบิ่งนะคะ ว่าตอนนี้น้องๆทีมแดนซ์เราทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะนี่ อันนี้แก๊งปลาซิว น้องปาย น้องปลาย น้องปายแล้วก็ น้อง น้องแพนสาวแหล่บ่แหล่กังโกบ่น้องปาย นี่ น้องปายนี่ใช่คนที่ไปออดิชั่นที่โคราชไหมลูก
ใช่ค่ะ
นานกำลังซ้อม น้องปายไม่ถามหน่อยสิ เราร้องเพลงอะไรได้ได้บ้าง เป็นแหล่เป็น
แหล่ได้ลูกกรุงได้ลิเกได้
ลิเกเป็น ลองแหล่ให้ลองแหล่ให้ลองแหล่ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยได้ไหม สักแหล่
หนูดูด้วยได้ไหม
ได้
ก็หนูไม่ได้ร้อง
นี่
พี่โมสวัสดีเอฟ
อ่ะ
ซี น้องทั้งหลายทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมติดตามตลอดไปนะคะโม
อันนี้แกงปลาซิวนะคะ แกงปลาซิวอ้าว ตั้งใจซ้อมกันมาก ตื่นมาซ้อมแต่จักโมงเนี่ย
เที่ยง
ไม่ถึงสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
เที่ยงค่ะก็จะตื่นสิบโมงสิบโมงแล้วพี่โมอยากได้ที่กลับมาจัง
อืม เดี๋ยวจะให้อันน้องปลายนะคะแหล่ให้ฟังพี่น้อง แต่ว่าเป็นลำเพลินเรายังเรายังได้ไหมหรือยังยัง
ยัง
ลำเพลินยังเนาะก็ไปฝึกเอาเรื่อยๆอยู่ล่ะ
หนูไปฝึกกับพี่คนนี้
อืม
พี่คนนี้จำได้แต่สี่กับ
อ่าได้ได้อะไรก็ได้
จะกล่าวถึง องค์สิงห์กษัตราออกจากภาราเขาเดิน ดง เอิงนึกเอิงนึกเอิงนึกเอิงเออเออเออนึกเอยพระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมัตสี แม่กันนึกระยาอุ้มแก้วกันนา กุมารีออกตามเสด็จเอิงนึกเอิงนึกเอิงนึกเอิงเออเออเออนึกเอยพระสามีเดินจอระเลียง มาในภัยที่พากรเอ่ยก่อนอาบมาว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยาบนุ่งไรไร ชนีน้อยน้อยนะมันก็ห้อยกิ่งไม้ร้องรำที่ไร อยู่บนยอดยางบางหวนนะพระไทย ให้ลักทางนะคิดถึงนะถึงสุรางที่เคยเลี้ยงสอนเอ้ยแจ้วแจ้ว หัวแววเสียงสนองสำเนียง ชนีวอนร้องเรียกผัวโวย หัวผัวโวยทำไมนึกไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเหล่าลิงข้างนึกเอิกเอิกนึกนึกเอิกนึกนึก ค่ะ
อา ป๊าดพี่น้อง แหล่ก็ได้ เพราะมากนะคะแต่ว่าลำเพลินเรายังไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่
ลำเพลินก็ต้องไปซ้อมซ้อมกับใคร
ซ้อมกับพี่ปุ๊กค่ะ
อ๋อนี่ฟุกนี่เหรอ
พี่ผมทองอยู่ไหม
อ๋อเอาแกลำเพลินได้เหรอ
ได้
จริงเหรอ
ใช่
เพราะมาก
ป๊าดมีลำเพลินได้ด้วยพี่ฟุกพี่ฟุกลำเพลินได้เขาเป็นเคยเป็นนักร้องมาไหมหรือว่ายังไง
ใช่
ใช่
อ๋อเออนี่เห็นไหมแต่เราก็ตั้งใจไปไปฝึกเป็นกลลำเพลินลองดูหรือไม่ก็ไปหาพ่อยุทธรู้จักพ่อยุทธไหม
ค่ะ รู้จักค่ะ
อ่ารู้จักก็ไปหาพ่อก็ไปถามพ่อว่าลำเพลินต้องลำแบบไหนต้องลูกเอื้อนหรือว่าลูกขึ้นลูกลงอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เนาะก็ลองมาถามพ่อยุทธดูนะคะพ่อแกก็ พร้อมที่จะปล่อยวิชาให้ลูกๆอยู่แล้วแกก็พร้อมสอนสำหรับคนที่แบบว่าตั้งใจจริงๆอะไรอย่างงี้คันเราอยากหัวก็ไปหาพ่อเด้อมื้อนี้คันมาเด้อ
ค่ะ
จ้านี่ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปลายด้วยนะคะว่าจะเป็นแหล่ลูกกรุงลูกกรุงนี่คือแบบไหน
ลูกกรุงเป็นเพลงแนวอรวีสัจจานนท์อะไรเงี้ยค่ะ
สักท่อนไหมเอาสักท่อนไหม
แป๊บนึงนะคะ
ลูกกรุงลูกกรุง คล้ายๆเพลงของแม่พุ่มพวงไหม
อันนั้นลูกทุ่ง
ที่ว่าอ๋อในลูกทุ่ง น้องปลา
ใหญ่พระพรหมนำฉันมาได้เจอ ผ่านพบเธอ แต่ให้เธอมีเขาผูกพัน สุดเฉลยเอ่ยความช้ำกำเรานั้น เพียงแรกรัก จิตผูกบัน สุขที่ฝันพลันมาลาย มองเห็นกัน คำเช้าบ้านเราอยู่เคียง ยินสำเนียงยนเธอเคียงกันแล้วอยากตาย เหมือนคนบาปต้องคำสาปให้ช้ำใจกาย สุดเปล่าเปลี่ยวระทมเดียวได้ ด้วยพลาดหมายชายที่ไฟปอง
เออ ป๊าด พี่น้องขา น้องปลาได้แทบทุกแนวนะคะ แล้วเสียงน้องก็เพราะด้วย อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปายนะคะ ฝากพ่อๆแม่ เอฟ ซี เนาะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งเสริมดันๆน้องๆให้ไปฮอดฝั่งฝันกันแล้วกันนะคะ โอเค น้องปาขอบคุณมากๆนะคะลูก สู้ๆค่ะ โอเค น่ารักมาก นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องเล่าข่าว
ค่ะน้องเบียร์ค่ะ
เอาพี่ อืม ครูครูยังไม่เข้า เออโอเค โอเคค่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องโมมี่คำคุณละพล Official ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วจ้า